หลังจากคุณทักษิณชินวัตร ได้เดินสายปราศัยหาเสียงให้กับนายกอบจ.ในพื้นที่ ภาคอีสานตอนบน จังหวัดริมแม่น้ำโขงสี่จังหวัด คุณทักษิณได้ปราศัย หลายประเด็นมาก แล้วก็พูดทุกประเด็น แบบไม่ต้องเกรงอกเกรงใจใครเหมือนกับว่าบ้านเมืองนี้เป็นของคุณทักษิณเพียงคนเดียว คุณทักษิณพูดหลากหลายประเด็นมาก แต่ว่าในสิ่งที่ผมหยิบยกขึ้นมา อธิบายทำความเข้าใจกับคุณทักษิณ เฉพาะประเด็นทางการเมือง ซึ่งมีอยู่ประมาณ สิบประเด็น แต่ว่าจะเอาทีละประเด็นก็แล้วกัน ประเด็นแรกก็คือว่าคุณทักษิณใช้เวทีอบจ.เป็น เวทีเบิกทางหาเสียงให้กับการเมืองระดับชาติ เพราะสิ่งที่คุณทักษิณพูดทั้งหมด มันเป็นเรื่องของปัญหา ของชาติทั้งประเทศ คุณทักษิณต้องการที่จะส่งสัญญาณสื่อสารไปยังคนไทยทั่วประเทศเพื่อหาเสียงให้กับรัฐบาลและหาเสียงให้กับพรรคเพื่อไทยครับ สองครับ คุณทักษิณโฆษณาบอกว่า คุณแพทองธารมาเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นนายกตัวจริง ตัวเองเป็นแค่เงาอยู่ข้างหลัง แต่ว่าเงาที่อยู่ข้างหลังมัน ทาบปิด ตัวนายกตัวจริงเนี่ยมิดจนแทบมองไม่เห็น บอกว่าใช้ลูกแถมพ่อ ใช้การตลาดแบบ ขายเหล้าพ่วงเบียร์ ซึ่งเป็นการโฆษณา เรื่องอบายมุข ส่วนการบอกว่าพ่อคิด ลูกเลือกไปใช้ ในข้อเท็จจริงก็คือ พ่อคิดทั้งหมด ลูกนำไปใช้ทั้งหมด และบังคับให้ลูกใช้ ลูกไม่มีโอกาสเลือกครับ สามครับ คุณทักษิณมักจะใช้คำว่าสทร ซึ่งคุณทักษิณแปลเองว่าเสือกทุกเรื่อง โดยอ้างว่าสิบเจ็ดปีที่หายไปบ้านเมืองแย่ลงไปมากปัญหาของชาติบ้านเมืองไม่มีเจ้าภาพในการแก้ไข ก็ต้องถามคุณทักษิณว่า รัฐบาล ต้องเป็นเจ้าภาพในการแก้ไขรัฐบาลชุดนี้ ไม่แก้ไขไม่เป็นเจ้าภาพ คุณทักษิณกำลังด่ารัฐบาลลูกสาวของตัวเองอยู่หรือเปล่า สี่ครับ คุณทักษิณ บ่นเรื่อง ที่ดินอัมพาย บอกว่า จะเอาอย่างไรก็เอาจะให้จบจบเสียทีชักรำคาญ ผมก็ต้องเรียนกับคุณทักษิณว่าเรื่องนี้ ยืดเยื้อไปเท่าไหร่คุณทักษิณได้ประโยชน์ คนที่บ่นว่าน่ารำคาญชักรำคาญน่าจะเป็นประชาชนเจ้าของประเทศ เพราะเรื่องนี้ เป็นธรณีสงฆ์ เป็นเรื่องของส่วนรวม เป็นปัญหาของประเทศชาติ ไม่ใช่ปัญหาเฉพาะของคุณทักษิณและ พวกพ้อง ห้าครับ คุณทักษิณประกาศ ว่าสิ้นปีนี้ยาเสพติดแก๊งคอลเซ็นเตอร์จะจบ หลายคนสงสัยว่าจะจบจริงหรือไม่ เป็นราคาคุยของคุณทักษิณอยู่หรือเปล่า คุณทักษิณบอกว่าหก หกเดือนในสมัยที่คุณทักษิณเป็นนายก ยาเสพติดหายไป ก็ต้องถามว่ารัฐบาลชุดนี้รัฐบาลพรรคเพื่อไทยครึ่งเทอมแล้วจะสองปีแล้ว นับตั้งแต่รัฐบาลเศรษฐาจนถึงรัฐบาลแพทองธาร ยาเสพติดไม่ลดลงเลย แก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็ปราบไม่ได้เลย เพราะฉะนั้น สิ่งที่คุณทักษิณประกาศว่าหนึ่งปีจะจบ เป็นแค่ราคาคุยหรือไม่ครับ หก คุณทักษิณมั่นใจว่าการปฏิวัติไม่เกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องเรียนว่าเรื่องนี้ไม่มีใครคาดการได้หลายคนก็คิดว่าคงจะไม่มี แต่ว่าในที่สุด ปีสี่เก้าปีห้าเจ็ด รัฐบาลระบอบทักษิณก็สร้างเงื่อนไขให้มีการรัฐประหาร เพราะรัฐบาลแพทองธาร ก็ไม่มีหลักประกันว่าจะสร้างเงื่อนไขให้ก่อให้เกิดรัฐประหารหรือไม่ ทั้งๆที่การรัฐประหารเป็นสิ่งที่ประชาชนคนไทยไม่พึงประสงค์ครับ เจ็ดครับ คุณทักษิณ ทุบโต๊ะบอกว่าคาสิโน ต้องทำให้เสร็จภายในรัฐบาลชุดนี้ เพราะ ประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วย มีส่วนน้อยเท่านั้นที่ไม่เห็นด้วย แต่พอถามว่าจะทำประชามติไหมก็ไม่กล้าทำ ถ้าคุณทักษิณมั่นใจว่าประชาชนส่วนใหญ่เห็นด้วย ทำไมไม่กล้าทำประชามติ ก็อยากจะให้ทำประชามติเพื่อที่จะได้ ตอบคำถามเรื่องนี้กับคนไทยทุกคนได้ครับ แปดครับ คุณทักษิณ ด่านายจ้างว่าเฮงซวยขัดขวาง การขึ้นราคาค่าแรง ก็ต้องเรียนว่า คุณทักษิณมีสิทธิ์อะไรไปด่านายจ้าง เพราะกฎหมายเขามี ระเบียบการขึ้นค่าแรงแบบไตรภาคีอยู่แล้ว คุณทักษิณประกาศนโยบายรัฐบาลพรรคเพื่อไทยประกาศนโยบายจะขึ้นค่าแรง ถ้าเป็นเงินของรัฐ แบบนำเงินมาแจกไม่มีใครขัดขวางได้แต่นี่มันเป็นเงินส่วนหนึ่ง ของนายจ้างเมื่อนายจ้างไม่ยอมนายจ้างเขาก็ยึดหลักกฎหมาย คุณทักษิณมีสิทธิ์อะไรจะไปด่าครับ ยังมีอีกสองเรื่องแต่ผมก็คงจะไม่ได้พูดในวันนี้ เรื่องคัดคนที่ไม่ศัลยกรรมไปเป็นนางแบบนางแบบโลก ซึ่งอันนี้เป็นรสนิยมส่วนตัวของคุณทักษิณ ผมจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ กับอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่คุณทักษิณอ้าง สถาบันเบื้องสูงบนเวทีปราศัยอยู่หลายครั้ง ผมคงจะไม่มาพูด ในวันนี้แต่จะใช้โอกาส ที่โทรศัพท์ทาง TikTok ไปคุยกับคุณทักษิณเป็นการเฉพาะ เพราะวันนี้ก็จะสรุป เรื่องที่คุณทักษิณพูดเฉพาะประเด็นการเมือง แล้วก็มาอธิบายเพื่อไม่ให้คุณทักษิณสื่อสารเพียงฝ่ายเดียว เพื่อให้ประชาชนได้ชั่งน้ำหนักด้วยว่าสิ่งที่คุณทักษิณพูดกับข้อโต้แย้งของผมเนี่ย อันไหนมีเหตุผลกว่ากันครับ